การผันวรรณยุกต์อักษรสูง อักษรสูงประกอบด้วย ผอผึ้ง ฝอฝา ถอถุง ฐอฐาน ขอไข่ ขอขวด สอเสือ ศอศาลา ษอฤๅษี หอหีบ และชอชิง ต่อไปเรามาดูวิธีการจำอักษรสูงกันนะคะ อักษรสูงมีหลักในการจำง่ายๆนะคะ ผี ฝาก ถุง ข้าว สาร ให้ ฉัน ผีได้แก่ผอผึ้ง ฝาก ฝอฝา ถุง ถอถุงและฐอฐาน ข้าว ขอไข่ ขอขวด สาร สอเสือ ศอศาลา ษอฤๅษี ให้ หอหีบ และฉัน ชอชิงค่ะ อักษรสูง ผันได้3เสียง เสียงเอก เสียงโท และเสียงจัตวาค่ะ ฝึกอ่านกันนะ เรามาเริ่มฝึกอ่านกันเลยนะคะเด็กๆ ขออาขา ขออาขาไม้เอกขา ขออาขาไม้โทค่า ขา ข่า ค่า ผออาผา ผออาผาไม้เอกผ่า ผออาผาไม้โทผ้า ผา ผ่า ผ้า ถออีถี ถออีถีไม้เอกถี่ ถออีถีไม้โทที่ ถี ถี่ ที่ ฉออีฉี ฉออีฉีไม้เอกฉี่ ฉออีฉีไม้โทชี่ ฉี ฉี่ ชี่ ขออือขือ ขออือขือไม้เอกขื่อ ขออือขือไม้โทคื่อ ขือ ขื่อ คื่อ สออือสือ สออือสือไม้เอกสื่อ สออือสือไม้โทซื่อ สือ สื่อ ซื่อ หออูหู หออูหูไม้เอกหู่ หออูหูไม้โทฮู้ หู หู่ ฮู้ ผออูผู ผออูผูไม้เอกผู่ ผออูผูไม้โทผู้ ผู ผู่ ผู้ มาเล่นกันไหม มาเล่นเกมกันนะคะเด็กๆ ให้เด็กๆเลือกคำให้ตรงกับภาพค่ะ ข้อที่ 1 ข้อที่ 2 ข้อที่ 3 ข้อที่ 4 ข้อที่ 5 จบลงไปแล้วนะคะเด็กๆ อย่าลืมกลับไปฝึกอ่านทบทวนกันนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ